วันนี้ผมจะมาเล่าดวงการเงินสำหรับสี่ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์การเงินดีขึ้น มีโอกาสรับทรัพย์ร่ำรวย หรือเจอช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงินนะครับ คลิปนี้เหมาะกับคนที่ชอบติดตามดวง เพราะอิงจากการเคลื่อนย้ายของดาวใหญ่ๆ อย่างพฤหัส ราหู และเสาร์ที่ส่งผลชัดเจนต่อการเงินของแต่ละราศี ถ้าอยากรู้ว่าราศีคุณติดโผหรือไม่ไปฟังกันเลยครับ ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะครับ ราศีพฤษภสำหรับชาวราศีพฤษภช่วงนี้ถือว่าดาวพฤหัสกำลังโคจรมาส่งพลังบวก ทางด้านการเงินอย่างเต็มที่ คุณจะมีโอกาสได้รายได้จากงานเสริม หรืองานที่คุณไม่คาดคิดว่าจะทำแล้วได้เงิน กลับกลายเป็นว่าเป็นช่องทางหลักที่ทำให้กระเป๋าตุง โดยเฉพาะใครที่ทำงานด้านการขายการเจรจาธุรกิจออนไลน์ ช่วงนี้ลูกค้าเข้าเยอะ โอกาสปิดการขายง่ายขึ้น เงินหมุนเวียนดีขึ้น อีกอย่างคือมีโอกาสได้ผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอิทธิพลช่วยเหลือสนับสนุนทำให้เรื่องเงินคล่องตัว แต่อย่าลืมว่าเงินมาเร็ว ก็มีโอกาสใช้เร็ว ต้องแบ่งเก็บด้วยนะครับ ราศีสิงห์ ต่อมาที่ราศีสิงห์ ดาวราหูกำลังส่งผลหนุนดวงการเงิน ทำให้ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เงินจากการลงทุน การทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ เทคโนโลยี หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ใครที่ค้าขายออนไลน์ มีเกณฑ์ยอดพุ่ง ได้ออเดอร์เยอะกว่าปกติ บางคนอาจได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงเล็กๆ น้อยๆ แต่ควรอยู่ในขอบเขตพอประมาณ สิ่งที่ดีคือเงินก้อนใหญ่มีโอกาสเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนอยู่ดีๆ ก็มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามา หรือได้ลูกค้ารายใหญ่ สิ่งช่วงนี้ถือว่าดาวหนุนแรงจริงๆ การเงินสดใส แต่ต้องบริหารเวลาและสุขภาพให้ดีด้วยครับ ราศีพิจิก ราศีพิจิก ช่วงนี้ถือว่าโล่งขึ้นเยอะ เพราะเสาร์ที่เคยกดดันเรื่องหนี้สิน ภาระหนักๆกำลังคลายออก ทำให้คุณหายใจคล่องขึ้น มีโอกาสจัดระบบการเงินใหม่ได้ดีขึ้น รายได้ใหม่ๆ เริ่มเข้ามา โดยเฉพาะจากงานเสริม หรืองานที่คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่น งานศิลปะ งานกราฟิก งานเขียน งานออนไลน์ บางคนอาจได้โชคจากการติดต่อกับต่างประเทศ หรือได้งานที่เกี่ยวกับต่างแดน ที่สำคัญคือคุณมีเกณฑ์ปลดหนี้ หรือลดภาระทางการเงิน ทำให้สภาพคล่องดีขึ้น เงินเก็บเริ่มเห็นผล ราศีมังกร สุดท้ายคือราศีมังกร ดาวการเงินของคุณกำลังได้รับพลังงานที่ดีจากเสาร์และพฤหัส ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาว เช่น อสังหาริมทรัพย์หุ้น หรือธุรกิจที่ทำมาแล้วสักพัก ถ้าใครกำลังจะขายที่ขายบ้าน มีเกณฑ์ปิดการขายได้ หรือได้เงินก้อนเข้ามา บางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว จะมีคนมาร่วมทุน หรือได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา แม้ว่าจะเหนื่อย แต่การเงินเริ่มชัดเจนขึ้นว่ากำลังจะได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างมั่นคง ถือว่าช่วงนี้เป็นจังหวะทองของมังกรเลยครับ บทสรุป และนี่คือสี่ราศีที่การเงินพุ่งแรง มีเกณฑ์รวย หรือได้เงินเข้ามาในช่วงนี้ได้แก่ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก และราศีมังกร ใครที่ฟังแล้วตรงกับราศีของตัวเอง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าตรงหรือไม่ตรง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่ออัปเดตดวงการเงิน ดวงการงานนะครับ